สวัสดีค่ะทุกท่าน ใครอยากได้ที่ดีๆนะคะนะตรงนี้นะคะที่ดีมากเลยในตำบลนาหินลาดอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะคะ ที่อยู่ติดถนนดำเลย สาธารณูปโภคครบครัน มีรีสอร์ทตลอดเส้นทางค่ะ มีหมู่บ้านนะคะ ใกล้ๆนี้คือวัดท่ามะปรางนะคะ เส้นทางด้านหน้าที่เราเลี้ยวเข้ามานะคะก็ ไปออกประตูเขาใหญ่เลย ในโครงการที่ 6 แปลงละ 100 ตารางวานี้นะคะ ติดถนนนี้นะคะทำเลดีๆ แบบนี้ เอาไปเลยค่ะแปลงนี้รีบจับจองกันนะคะ แปลงละ 500,000 บาทเท่านั้น พร้อมโอนให้ทันทีที่มีโฉนดคุดแดงทุกแปลงเลยนะคะนะเรามีที่ดินมากมายนะคะ ในจังหวัดนครนายกในโซนอำเภอปากพลีนะคะ และจังหวัดปราจีนบุรีที่นาที่สวนที่แปลงเล็ก พร้อมปลูกบ้านเศรษฐกิจพอเพียง ใครสนใจนะคะ ขอรายละเอียดได้ค่ะ จากอาจารย์นุกค่ะ 081 ค่ะ 919 3952 นะคะ เรายินดีนะคะ ส่ง location ยินดีพาชมพื้นที่นะคะ ขอให้นัดล่วงหน้าค่ะนะคะณวันนี้โครงการใหม่เปิดนะคะ ก็มีคนจับจองกันแล้วนะคะ เลือกก่อนได้ก่อนนะคะ สามารถที่จะเลือกจับจองกันได้เลย ที่อยู่ติดถนนหน้ากว้างทุกแปลงค่ะนะคะ มีสาธารณูปโภคครบครันเลย เห็นวิวทิวเขานะคะนะขอย้ำเบอร์อีกรอบหนึ่งนะคะ ใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามนะคะ เราส่งรายละเอียดให้ทางไลน์นะคะ หรือ inbox นะคะ ทางเฟซก็ได้นะคะ เบอร์ค่ะ 081 ค่ะ 919 3952 นะคะ ยินดีให้บริการทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ